ไปกันต่อในช่องทางที่ 8 โบนัสท่องเที่ยวฟรีรอบโลก โบนัสนี้เป็นรางวัลพิเศษสำหรับผู้ที่อยู่ในตำแหน่งตั้งแต่ Star Diamond Crown Diamond Blue Diamond และตำแหน่ง Double Blue Diamond เงื่อนไขง่ายๆก็คือ ต้องมีรายได้ตามที่บริษัทกำหนด และรักษาระดับนั้นติดต่อกัน 3 เดือน เพียงเท่านี้คุณก็จะได้รับสิทธิ์ท่องเที่ยวฟรีรอบโลกครับ ถ้าคุณมีรายได้ 100,000 บาท ติดต่อกันถึง 3 เดือน คุณจะได้รับสิทธิ์ท่องเที่ยวฟรี 2 ที่นั่ง
Okay.
มีรายได้กว่า 200,000 บาทติดต่อกันถึง 3 เดือน รับเพิ่มไปอีก 2 ที่นั่ง รวมจากเงื่อนไขแรกเป็น 4 ที่นั่งครับ ถ้าหากมีรายได้กว่า 500,000 บาท ติดต่อกันถึง 3 เดือน คุณก็จะได้รับเพิ่มอีก 2 ที่นั่ง รวมเป็น 6 ที่นั่งครับ และหากคุณมีรายได้สูงกว่า 1 ล้านบาท ติดต่อกันถึง 3 เดือน รับสิทธิ์ท่องเที่ยวฟรีรอบโลก เพิ่มไปอีก 2 ที่นั่ง รวมเป็น 8 ที่นั่งครับ มาดูตัวอย่างการให้โบนัสท่องเที่ยวฟรีรอบโลกกันต่อ
Okay.
ในเดือนที่ 1 คุณมีรายได้ 1 ล้านบาท ในเดือนที่ 2 คุณก็มีรายได้กว่า 1 ล้านบาทเช่นกัน แต่ในเดือนที่ 3 คุณกลับมีรายได้เพียง 100,000 บาท คุณก็จะได้สิทธิ์แค่ 2 ที่นั่ง ตามเงื่อนไขรายได้ 100,000 บาท 3 เดือนติดต่อกัน ไม่ได้รวมกันกับเงื่อนไข 1 ล้านบาท เพราะรายได้เดือนที่ 3 ตกลงมา เรามาดูกันอีกตัวอย่างนะครับ หากคุณสามารถทำรายได้กว่า 500,000 บาทติดต่อกันภายใน 3 เดือน คุณก็จะได้ที่นั่งรวมจากยอด 100,000 และยอด 200,000 รวมแล้วเป็น 6 ที่นั่งครับ พูดง่ายๆก็คือ สิทธิ์จะสะสมตามเงื่อนไขรายได้ ที่คุณรักษาได้ครบ 3 เดือนต่อเนื่อง ถ้าหากทำได้มากกว่า 1 ขั้น ที่นั่งของคุณก็จะถูกบวกเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ จากนั้นคุณก็จะได้พาคนที่คุณรักไปท่องเที่ยวรอบโลก กับบริษัท PSK 2005 จำกัดแบบฟรีๆกันเลยทีเดียวครับ